สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ได้มาพกแบกับแอดปฏินเช่นเคยนะคะเจอกันในช่องหุ้นไทยุุมนอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปฏิจะให้แนวทางหุ้นดาโจนนะคะก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะและเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการขโมเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดชแชร์ด้วยนะคะ จะออกนะคะประจำเช้านะคะวันที่29นะคะเดือนมีนาคม2566นะคะหนะคะคุณดาวโจนคืนนี้อัดให้รูกแป8นะคะเจาะให้เม็ดเดียวนะคะ85นะคะคุณดาวโจนรูด8เจาะ85นะคะสำหรับคัมคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นเดาวจนหนกแอดนะคะแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮรวยรวยปังๆังมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ